ทำไมมันมืดจังวะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาวิ่งงานนะครับ ก็ไม่เรียกว่างานแล้วกัน ไม่เรียกว่างานเป็นทางการแล้วกัน งานวิ่งสะพานเทพรักษ์ตัดวิภาวดีนะเขาเขามีมีเหรียญนะครับ
เราไม่ได้
แต่เรามาแจ้งว่าพี่ๆเขาได้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปสำรวจเส้นทางครับ นี่นะครับ วิภาวดีสุขาภิบาลห้า
ไปไหนไปสามสิบบาทห้าเหรอ
นี่เส้นทางก็จะประมาณนี้ ข้างบนก็เป็นสะพานตัดไปนะครับ ที่ผมอยู่ข้างล่าง แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นสะพานเล็กขึ้นมาเผื่อใครมาทางพหลโยธินนะครับ บางเขตมาจะมีเส้นทางเล็กตรงนี้เข้าไป ตรงนี้วิ่งได้นะครับ แต่ว่าเขาจะเปิดใช้สะพานนี้ไม่รู้วันไหนไม่แน่ใจนะครับ ก็จะวิ่งตรงกลางไม่ได้ แต่วิ่งริมฟุตบาทตรงนี้ได้นะครับ ไก่ลิฟตรงฟ้าก็จะสวยๆหน่อย เนี่ยทางขึ้นครับ อันนี้ทางขึ้นเล็กนะ อันนี้ไม่ใช่ทางขึ้นใหญ่ ทางขึ้นใหญ่ข้างบน นี่ประมาณนี้ จะเลียบคลองด้วยเห็นไหม
สะพานหลังบ้านอันนู้นนะ ใช่
นะ มันก็จะเป็นกว้างๆสองเลน เป็นสะพานลงมาตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวถ่ายตอนสะพานให้ดู ทางนู้นมันจะมีฟุตบาทเพื่อนๆเห็นไหมวิ่งแล้ววิ่งวิ่งต้องวิ่งฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเขาเปิดถนนแล้วตรงนี้จะวิ่งไม่ได้ รถน่าจะเยอะ ตอนนี้ก็จะเลียบคลองด้วยแต่ก็ทางวิ่งดีอะครับ จริงๆถ้ามันจัดเลนวิ่งให้ดีก็ดีนะ แต่ฝั่งนี้มันไม่มีเลนวิ่งเว้ย
แต่รถน่าจะวิ่งเร็วอะไม่
ดอนเมืองออก ออกถนนวิภาวดีทางนู้นก็จะตรงไปทางนู้นนะครับ มันจะออกวิภาวดีเพื่อนๆเลี้ยวขวาไปก็เจเล้ง
เราก็ขึ้นมาเหมือนกันหรือว่าไม่ไม่
นี่นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นสะพานวนไปลงทางนู้นนะครับ ออกตรงข้างๆทอนะครับนู่นครับเจเล้งเพื่อนๆเห็นไหมเจเล้งไกลเชียวไกลว่ะ <laughs> ประมาณนู้นนะฮะ ก็นี้เราลงแล้วครับเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับแล้วนะครับ ข้างล่างก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆวิ่งกันอยู่วันนี้ผมก็ไม่ได้วิ่งนะเดินเดินชิวๆ นี่ก็ฟุตบาท ฟุตบาทมันก็ยังไม่เสร็จเลยเพื่อน ฟุตบอลเนี่ยมีทางจักรยาน แต่มันยังไม่เสร็จดีนะฮะ เนี่ยครับ ถ้าใครอยู่แถวๆนี้ก็มาวิ่งได้ครับถ้าถนนเปิดแล้วเนี่ย ข้างๆก็วิ่งได้ สบายเลย นี่นะครับเข้าเทพรักษ์ พหลโยธินนะครับข้างล่าง นี่เราก็ขึ้นสะพานกลับ อันนี้สะพานขาเข้ามาจากวิภาวดีนะเพื่อน เข้าเทพรักษ์นะครับ ก็ จบกิจกรรมแล้วเพื่อน
มันจะไปเล่นไหน
อืม
เหมือนกัน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเหมือนกัน
แล้วก็ไปข้ามเหรอ
อ่า ก็ จบกิจกรรมแล้วเพื่อนเราวิ่งกลับมาแล้วครับ งานก็จบแล้วขึ้นสุดสะพานก็จบแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะแยก ไปหาอะไรกินแล้วครับ นี่ครับ ขึ้นสะพานแล้ว ตรงข้ามก็เป็นขามาจากเทพรักษ์นะครับ อันนี้ทางวิภาวดี โอ้เช้าเช้านี่เมฆสวยจริงเลย เฮ้ยเราก็ถอยหลังดันเนิน ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ วันนี้ก็มาวิ่ง สำรวจเส้นทางนะครับ เทพรักษ์ ตัดวิภาวดีนะครับแถวบ้านผมนะครับเดี๋ยวถนนเขาจะเปิดใช้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มี จัดวิ่งนะครับอย่างที่บอกวิ่ง Running Club ขำๆนะครับสวนกีฬารามอินทรานะครับ ยังไงเพื่อนๆอยู่แถวนี้ก็ มาวิ่งได้นะครับข้างๆมันมีฟุตบาทให้วิ่งอยู่นะครับ ก็ น่าวิ่งอยู่ อากาศดีนะครับแต่ฝั่งนี้จะมีคลอง ซึ่งน้ำไม่ค่อยใสสักหน่อยนะฮะ ดันเนินครับ ขึ้นสะพานมาแล้วนะครับ ขึ้นสะพานมาแล้วครับ นี่สะพาน ตัดไปเทพรักษ์นะครับ ผ่านบิ๊กซี สะพานใหม่ด้วย วิวนู้นก็เป็นคอนโด เดี๋ยวเราสุดสะพานนั้นก็ ถึงจุดปล่อยตัวนะครับแล้วก็ จบแล้วนะครับ เจอโค้ชเอสด้วยครับโค้ชเอสสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> นี่มาแจมกับเขาปะเนี่ย
แจมเนี่ยกำลังจะดิว
ออกมาด้วยกันใช่ไหมอ๋อ
ไม่มีใครดิวเดี๋ยวผมจะดิว
<laughs> ดิวโชว์ด้วยเพื่อนดูโค้ชเอสครับติดตามโค้ชเอสได้นะครับ เฟซบุ๊ก โค้ชเอสนะครับ ใครอยากเรียนวิ่งอยากอ่าดิววอร์มยืดเหยียดโค้ชเอสเลยค่ะเดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วผมไปตรงนู้นก่อนนะ
ครับผม
คุณน้ำมาดี
เกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนทั้งเรื่องอาหารและน้ำและก็
นี่ครับเขา จบงานแล้วนะเพื่อนก็
เรื่องเสื้อนะคะขอขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยมากๆเลยค่ะ
เนี่ย ส่งรับถ้วยกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนจะจากกันไป
นะครับโบนะครับก็สสที่ตอนนี้ที่เขตสิบสอง
ก็งานจบแล้วนะครับ
มันดูตั้งแต่สายสายไหมอเงินบางกอกท่าแล้งแล้วก็ลาดพร้าวจระเข้บัว
มีพ่อด้วยเพื่อน
ก็ปกติเป็นคนวิ่งอยู่แล้วครับ แต่หลังจากที่มาทำงานทางการเมืองก็ไม่ได้วิ่งเลยเออแล้วก็ได้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งมาเรื่องเข่าแต่จริงๆเรื่องการวิ่งถ้าวิ่งที่ถูกต้องมันก็ช่วยเรื่องเข่าได้อะไรได้เนาะก็แต่ก็เออเป็นคนที่วิ่งเหมือนกันคนหนึ่งแล้วก็จัดด้วยแล้วก็คิดว่าในอนาคต
ไปกันข้างบนเลยเพื่อน โอเคครับเพื่อนเดี๋ยว และ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน ที่สะพานใหม่กันนะครับผมต้องไปสะพานใหม่
เราน่าจะได้ทำงานด้วยกันนะครับ
เจอกัน
ครั้งแรกถือว่าโอเคแล้วเนาะ
ครับ
โอเคแล้วสุดยอดเลย
น่ารักมากครับครับผมก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเราทำงานกันแบบสเกลใหญ่ๆได้
ได้เปล่า